สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณคือลูกหลานท้าวเวสสุวรรณ 1. คุณเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน บางครั้งที่คนมักเข้าใจคุณผิดๆ เพราะท่าทีที่เฉยชา ทำทีไม่สนใจ 2. คุณเป็นคนกตัญญู เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ ญาติพี่น้อง 3. แม้คุณจะอยู่ในฐานะแบบไหน หรือมีอำนาจหน้าที่การงานโดดเด่น แต่คุณกลับเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน 4. นิสัยให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่ชอบทำดีเอาหน้า แต่ก็บ่อยครั้งที่มักถูกคนอื่นแย่งชิงผลงานไป 5. ชอบทำทาน ทนเห็นคนตกทุกข์ได้ยากไม่ได้ มีน้อยทำน้อย มีมากทุ่มสุดตัว 6. แปลกมากแม้คุณจะเป็นคนที่ฉลาด และระวังตัวมากแค่ไหน แต่ชะตาชอบทดสอบจิตใจคุณในลักษณะคนเข้ามาโกงเงิน เอารัดเอาเปรียบ 7. ลูกหลานท้าวเวสสุวรรณชอบสวดมนต์และลองสังเกตดู มักจะตบเท้าด้วยบทที่ว่าด้วยความโชคดีมีทรัพย์ 8. พื้นชะตาลูกหลานท่าน ดวงเป็นเสมือนยักษ์ผู้มีฤทธิ์ต้องสร้างตัวตน น้อยครั้งที่จะปริปากขอความช่วยเหลือจากใคร 9. เป็นคนรักใครรักจริงและไม่ค่อยให้อภัยกับการถูกทรยศรัก เรียกได้ว่าจับได้ครั้งเดียวคือจบ 10. เป็นคนใจใหญ่สายเปย์กับทุกคนที่ตนให้ใจ ทำดีไม่หวังผล ใจแลกใจ 11. ทำบุญเกี่ยวกับพุทธศาสนาสร้างวัดวาอาราม และโดยส่วนมากจะได้เกี่ยวข้องกับการบูรณะ 12. ท้าวเวสสุวรรณแม้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งยักษ์และปราบภูตผี แต่ลูกหลานสายบุญท่านกลับมีนิสัยกลัวผีไม่ชอบความมืด และการอยู่แปลกที่คนเดียว 13. เป็นคนพูดตรง ปากตรงกับใจ แม้บางคนมีจิตพูดหวานพูดเพราะ แต่เวลาเข้าสังคมหรือคบใครจะพูดตรงๆ ไม่ชอบสังคมเหลี่ยม 14. ใจนักเลงกล้าวัดกล้าได้กล้าเสีย ไม่ตระหนี่ และหาเงินเก่ง หมุนเงินเก่ง 15. รักอิสระไม่ชอบการบังคับขีดกรอบ 16. แม้ลูกหลานท้าวเวสสุวรรณจะเป็นคนเก่งฉลาดแก้ปัญหาแค่ไหน แต่ไม่วายมีจุดอ่อนคือเรื่องความรัก และกรรมก็มักจะมาในรูปแบบของคนรัก บางผู้บางคนมีแผลใจใหญ่ จนใช้ชีวิตโสดอยู่ลำพังคนเดียว 17. ฆ่าได้หยามไม่ได้ รักศักดิ์ศรี รักพวกพ้อง ใครทำร้ายตนยังพอทนได้ แต่ถ้าแตะพี่น้อง ล่วงเกินคนที่รัก คนในครอบครัวจะไม่ทนต่อฟาดฟันกันไปข้าง หลายคนติดภาพว่าครูสายยักษ์มีความเข้มแข็งดุดัน แต่ลูกหลานที่เข้าถึงจิตวิญญาณแห่งท้าวเวสสุวรรณกลับเป็นคนมีเมตตา และไม่เอาเปรียบทำร้ายผู้อื่น ทั้งต่อหน้าและลับหลัง นิสัยชอบให้ทานช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่า บำรุงพุทธศาสนาคือจิตแห่งลูกท้าวเวสสุวรรณ